วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา ณ หอประชุมเบญจานุสรณ์ โรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้จัดโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา สู่เยาวชนในสถาบันการศึกษา หรือสภาจำลองสัญจร กล่าวต้อนรับและนำเสนอข้อมูลสถานศึกษา โดยนายองอาจจูมศรีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราช กล่าวต้อนรับนายพีรพจน์รัตนมาลี รองเลขาธิการวุฒิสภา และวิทยากรจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ในโอกาสนี้ได้ร่วมพิธีลงนามข้อตกลงร่วมกัน หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และโรงเรียนเบญจมมหาราช ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้มีผู้เข้าร่วมโครงการเป็นคณะครู อาจารย์ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสาม คนนายพีรพจน์รัตนมาลี รองเลขาธิการวุฒิสภา ได้ให้แง่คิดกับเยาวชน ในโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา สู่เยาวชนในสถาบันการศึกษา หรือสภาจำลองสัญจร และมีการอภิปราย หัวข้อ วัฒนธรรมทางการเมือง และการมีส่วนร่วมทางการเมือง และระบบรัฐสภา บทบาทหน้าที่และอำนาจวุฒิสภา พร้อมทั้งกิจกรรมสภาจำลอง เพื่อการเรียนรู้ระบบงานรัฐสภา หรือสภาจำลอง โดยวิทยากรจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จากนั้นได้เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้ร่วมการแสดงความคิดเห็น ในการร่วมแสดงบทบาทสมมุติการประชุมวุฒิสภา ในประเด็นเห็นด้วยหรือไม่ในการนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด โดยผู้เข้าร่วมโครงการมีความตั้งใจและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และร่วมแสดงความคิดเห็นในกิจกรรมบทบาทสมมุติได้เป็นอย่างดี
สวัสดีครับ ผมนายทศธรรมจุฑาเกตนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ แล้วก็ได้รับบทบาทให้เป็น ประธานสภาจำลองในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทาง สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้พวกเราเป็นการที่ทั้งเผยแพร่แล้วก็ส่งต่อองค์ความรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภารวมถึงความรู้ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ก็จากกิจกรรมที่ได้ทำในวันนี้นะครับ ก็สนุกมากแล้วก็ดีใจที่พี่ๆได้มาจัดกิจกรรมให้ในโรงเรียนของพวกเรานะครับ ถ้ามีโอกาสถัดไปก็หวังว่าจะได้ไป เยือนที่สัปยสภาสถานของจริง แล้วก็ให้ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับโรงเรียนของเรานะครับผมขอบคุณครับ